รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ กรุงเทพมหานครแห่งความสุขสำหรับผู้รักสุขภาพชื่นชอบการออกกำลังกาย การเต้นแบบแอโรบิกเป็นวิธีที่เพิ่มอัตราการเผาผลาญให้ร่างกาย ช่วยเผาผลาญแคลอรี่และไขมัน ทั้งยังช่วยพัฒนาระบบการทำงานของเลือด หัวใจ ปอดได้ดีอีกด้วยครับ ภายใต้นโยบายมหานครแห่งความสุข กรุงเทพมหานคร โดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เล็งเห็นถึงความสุขของประชาชนจากการได้ออกกำลังกายและมีสุขภาพดี จึงได้จัดหาและพัฒนาพื้นที่ลานกีฬา โดยแบ่งประเภทตามขนาดของลานกีฬา และจำนวนผู้เข้ามาใช้สอยประโยชน์ในลานกีฬาเป็น สาม รูปแบบได้แก่ ลานกีฬาประเภท เอ คือลานกีฬาที่มีพื้นที่มากกว่า หนึ่ง ไร่ มีจำนวนผู้มาใช้บริการมากกว่า หนึ่งร้อย คน สามารถเล่นกีฬาได้ทุกประเภท ลานกีฬาประเภท บี คือลานกีฬาที่มีพื้นที่ไม่เกิน หนึ่ง ไร่ มีจำนวนผู้มาใช้บริการไม่ถึง หนึ่งร้อย คนต่อวัน และลานกีฬาประเภท ซี มีพื้นที่ไม่จำกัด ซึ่งไม่จำกัดจำนวนผู้มาใช้บริการ เพื่อพัฒนาพื้นที่ลานอเนกประสงค์ให้เป็นลานกิจกรรมแอโรบิกสำหรับคนในชุมชนอย่างทั่วถึง เป็นทางเลือกของประชาชนในการออกกำลังกาย เพิ่มพื้นที่ให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างสร้างสรรค์ ซึ่งจะช่วยให้คนกรุงเทพมีร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตดีอีกด้วยครับ
ก่อนมาออกกำลังกายนี่สุขภาพไม่ดี แต่พอมาออกกำลังกายแล้วภูมิแพ้ก็หายไป
ได้ประโยชน์เรื่องการใช้เวลาว่างนะครับ ให้เป็นประโยชน์
ก็เรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ในกรุงเทพยามว่างให้มาออกกำลังกายครับ เพื่อจะได้แข็งแรง
มาเริ่มต้นออกกำลังกายกันตั้งแต่วันนี้ ด้วยการฝึกแอโรบิกให้เป็นกิจวัตรประจำวัน เมื่อสุขภาพดีจะช่วยให้ภาวะการควบคุมน้ำหนักเป็นไปด้วยดี มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บได้อีกด้วยครับ รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร